อ่าหวัดดีครับหวัดดีจ้า เอาหิวเอากระเป๋านมนี่ แม่จะไปเที่ยวเลยเด้อ ใส่เกิบใส่เกิบ แม่ก็ใส่เกิบ เอานี่ ใส่เกิบให้น้องไว้ไว้
นั่งลง
ไปเที่ยวก่อนเด้อ
นั่งลง
เฮาสิไปเที่ยวทางใดก็รอติดตามชมเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ฮ้อนดากบอ ฮ้อนบอ
ถือไปนำอีกบ่อนขวดน้ำหอมนะกะ โอ้ยนอสิไปฉีดให้ยังมันคิ้วน้ำหลดน้ำรางค่ะ
ฉีดแหง
โอ้ ขึ้น ขึ้นรถ ขึ้นได้ไหม
แล้ววาวาล่ะใครน่ะ
เราไปเที่ยวกันละเด้อ ไปพ่อแม่พี่น้องเด้อแม่ไปเที่ยวแล้ววันนี้กระเป๋านม แล้วก็ขวดนมแล้วก็แพมเพิร์ส ไปจ้า โอเค เอาพูนเปิดหัวไปเลย
ของเรายังไม่มาเหรอ อ๋อ ไปรอเปิดรั้วประตู แล้วก็จะต้อง
นี่แม่จะได้ไปเที่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย ไปนำกันเด้
อ้าวแล้วสายคนไม่ได้ไปเหรอ
อบ่บ่ได้ไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวนี่น้องคิงก็ขึ้นรถมาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไป อาหาคนพี่น้องเอ้ยแต่เห็นสามคนก็พอ ดีใจแล้วนี่ก็ได้ออกข้างนอกเลย อืม เดี๋ยวก็ได้เมื่อแล้วล่ะ เดี๋ยวก็ได้เมื่อหาพอแล้ว
ขึ้นชมได้ทั้งหมดเพียง สี่ ชั้นเท่านั้นค่ะ มีชั้น หนึ่ง ชั้น สอง ชั้น หก และชั้น เจ็ด นะคะ ที่สามารถขึ้นชมได้ค่ะ แต่ว่าลิฟต์เนี่ยจะขึ้นถึงแค่ชั้นที่ หก นะคะ ชั้นที่ เจ็ด ต้องเดินบันไดขึ้นไปค่ะ เนื่องจากเป็นชั้นไหว้พระ เราจะแนะนำให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปชั้นบนสุดก่อนนะคะ ก็คือขึ้นไปชั้น หก แล้วก็เดินบันไดไปที่ชั้น เจ็ด เพื่อไหว้พระเป็นสิริมงคลเสร็จแล้วค่อยลงมาชั้น หก นะคะ ชมวิวค่ะ แล้วก็ส่องกล้องส่องทางไกลนะคะ ส่องกล้องเนี่ยจะใช้เหรียญสิบในการหยอดกล้องนะคะ แต่ถ้านักท่องเที่ยวไม่มี เราจะมีจุดบริการแลกเหรียญหน้าลิฟต์ชั้น หก นะคะ แล้วก็ลงมาที่ชั้น สอง ค่ะ เป็นประวัติเมืองมุกดาหาร แล้วก็ลงมาที่ชั้นหนึ่งคือด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ เป็นจุดที่มีวัตถุโบราณพระหอแก้วชัยค่ะ
ขึ้นลิฟต์เด้อเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ขี้ไห่อันนี้นะ
อืม ไปดูวิวดูวิว
คนขี้ไห่อันนี้
ชั้นที่สองค่ะ
ชั้นที่สอง
ประตูกำลังเปิดค่ะ The door is opening.
กำลังเปิดกำลังปิดก่อน อืม อืมเห็นบอกฮักแปลกบ่ล่ะอืมสุไห่ ปล่อยปล่อย ใส่
ขึ้นไปอีก
กลับกลับกลับลูก นั่งลง โอ้ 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 อืม อ่าว่านั่นแน่นะไป
ไม่ได้
อ้าม โอ้ยเนาะ อืม
ไม่ได้ลูกไม่ได้ลูก ไหว้พระลูกไหว้พระ
อืม เออมันสิไปเอาหมากแอปเปิ้ลอีกแล้วโอ้ยได้ กล้อง จมอยู่ ดู
หัวเขาบอกกล้องเสียอยู่บ่
บ้านใหญ่
เดี๋ยวถามเขาก่อนทำไมมันไม่มองไม่เห็นอะไรกล้องมันเสียหรือเปล่า แสดงว่ากล้องมันเสีย กล้องเสียบอกค่ะ
ดูตรงนี้ก่อน
ชอบวิวตรงนู้น ที่มันมีควัน
อ่า ย่าง ย่าง ค่อยๆนะลูกเอ้ย เห็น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 ชุดแล้วดิ เห็นชุดแล้วดิ มีกล้องอยู่เลย อืม
เคี้ยวหมาก ของโบราณ ใช่
ไปไป อ้อมแล้ว อืม เราได้
เราเนี่ย
ลงบันไดได้ คุ้มค่าแล้วเมฆนี่ เมฆนี่คุ้มค่าแล้ว แต่แอปเปิ้ลหนึ่งลูก
ไปทีนี้เข้าตัวนี้ต่อ
ไป กลับ อ้าวเฮาก็กลับออกมาจาก หอผลิตภัณฑ์เลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เมฆน้อยกะ อันนี้ขึ้นรถแล้วดีใจ อ้าวพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยบัดนี้กะ ออกแต่รถแล้วก็มาห้องเด้อมาห้องพักของเพื่อนเด้อพี่น้อง รีวิวน้องเมฆนอนได้บัดนี้ได้ นี่งอแงขนาดเลย มาก พ่อน เปิดแอร์เย็นฉ่ำสบายเลยเด้อบัดนี้เด้อ ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าๆเลยเนาะแม่นสิบ่ายโมงแล้วบ่ เมฆมานอนก่อนแล้วจังไปเลาะต่อเด้อ น้องเมฆเนาะ ห้องพักคืนละสามร้อยห้าสิบแม่นบ่นี่ นี่ห้องพักอยู่แถวบ้าน นางมน ห้องน้ำ บ่มีน้ำอุ่นเนาะเออมีเนาะ มีน้ำอุ่น โทรทัศน์นี่ก็อยากดับดับ ติดติดๆเด้อโทรทัศน์นี่ก็เบิ่งบ่ได้ มีไว้ประดับห้องเฉยๆ อืมมีตู้เย็นน้อยๆฮ่านมาเองเด้อ อืม มาเอง มาเอง อืมคลิปนี้น้องเมฆก็ไปก่อนเด้อ ให้น้องเมฆนอนพักผ่อนพักกายก่อน สบายใจสบายอุราเราก่อน น้ำตายังกล้ามหน่วยอยู่ โอเคจ้า